รายงานพิเศษเหตุเกิดจากหมอหลวงตอนแรกวันนี้จะพาทุกท่านไปไขข้อสงสัยของศาสตร์แพทย์แผนไทย ที่ถูกนำมาใช้รักษาผู้ไข้หรือคนไข้ในละครเรื่องหมอหลวงนะครับซึ่งล้วนแต่เป็นภูมิปัญญาที่ส่งต่อกันมาแบบรุ่นสู่รุ่นมานานหลายร้อยปี อย่างในตอนของวันนี้นะครับที่ครอบครัวหมอตระกูลทองต้องงัดองค์ความรู้มาใช้รักษาโรคไข้หัวลม โดยข่าวสามมิติมีความเห็นจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งแผนไทยและแผนปัจจุบัน ถึงจุดร่วมในศาสตร์การรักษาที่สามารถดำเนินไปพร้อมกันได้เพื่อการรักษาที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ติดตามในรายงานคุณธีรุต นิมโรธรรมครับ
ผ่านมาเกินกว่าครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับละครหมอหลวงที่เรียกว่ามีเกร็ดความรู้ทางการแพทย์ไทยปรากฏออกมาอย่างต่อเนื่องในทุกตอนอย่าง อี พี นี้ก็มาในเรื่องของการรักษาไข้หวัดมองคล่อที่ลักษณะไม่ต่างจากโควิด สิบเก้า ที่ระบาดในตอนนี้ทำให้เราได้เห็นการใช้ตำรับยาสมุนไพรมหาพิกัดตีพลามาใช้สร้างภูมิคุ้มกันและบรรเทาอาการอาจารย์แพทย์แผนไทยคมสันทินกรณอยุธยาได้อธิบายว่าไข้หวัดมองคล่อเป็นหนึ่งในตระกูลไข้หวัดหัวลมที่มักเกิดในช่วงต่อของฤดูซึ่งมองคล่อคือไข้หวัดชนิดลงปอดสมุนไพรในตำรับมหาพิกัดตีพลาที่ประกอบไปด้วยมะขามป้อมสมอพิเภกและสมอไทยจึงมีสรรพคุณช่วยแก้อาการเสมหะสมุฏฐานสามารถแต่งรสเปรี้ยวและหวานสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ดี
ไม่น่าเชื่อครับว่าผ่านมาหลายร้อยปีนะครับภูมิปัญญาในตำรับแพทย์แผนไทยแบบละครหมอหลวงก็จะยังคงได้รับการสืบทอดกันมาครับอย่างเช่นการรักษาโรคไมเกรนด้วยปลิงที่กำลังเกาะหลังผมอยู่ในตอนนี้ครับ
ที่คลินิกการแพทย์แผนไทยหม่อมราชวงศ์สะอาดธินกรยังคงสืบทอดการรักษาตามตำรับแพทย์แผนไทยเรียกได้ว่าแทบจะตรงตามต้นตำรับทุกขั้นตอนทั้งหัตถการและการใช้ยาสมุนไพรโดยมีการประยุกต์ตามยุคสมัยซึ่งสิ่งสำคัญที่ยังคงอยู่คือการคงไว้ซึ่งภูมิปัญญาและจิตวิญญาณของหมอในการรักษาผู้ไข้
แพทย์แผนไทยเปรียบเทียบง่ายๆมันก็คือแพทย์ธรรมชาตินั่นแหละเขาอาศัยปรากฏการณ์จริงของธรรมชาติมาสร้างเป็นชุดองค์ความรู้ของเขาแพทย์แผนไทยทั้งประเทศเขาต้องเรียนคัมภีร์แพทย์ และคัมภีร์แพทย์ที่เขาเรียนเนี่ยแต่ละเล่มเนี่ยอายุเป็นร้อยๆปีโดยไม่มีการแก้ไขแม้แต่หนึ่งพยัญชนะนะคุณแก้ไขธรรมชาติได้ไหมล่ะเพราะทุกสิ่งมาจากธรรมชาติจริงยกตัวอย่างไหม ลมบกลมทะเลเกิดจากพลังงานใดแสงอาทิตย์ไหมน้ำทั้งมหาสมุทรมันเคลื่อนที่ด้วยลมใช่ไหม ครับ แต่ลมเกิดจากความร้อนที่มาจากแสงอาทิตย์ใช่ไหมถ้าไฟมากก็คือความร้อนมากลมมันจะมากไหมมากน้ำมันจะไหลแรงไหมแรงความดันโลหิตสูงถ้าความร้อนมันน้อยลมน้อยลงไหมลมน้อยลงมันพัดพาเลือดไปเลี้ยงหัวได้พอไหมไม่พอความดันโลหิตต่ำ
ข่าวสามมิติได้รับความเห็นจากแพทย์ด้านการฟื้นฟูแบบองค์รวมที่ได้นำแนวทางของแพทย์ทางเลือกมาเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาควบคู่ไปกับแพทย์แผนปัจจุบันโดยคุณหมอระบุว่าสมัยนี้ศาสตร์ของแพทย์แผนไทยถูกนำมาใช้เป็นการรักษาแบบร่วมสมัยหลักๆคือการนำสมุนไพรไทยมาใช้ปรับสมดุลของร่างกายหลังการรักษาด้วยแนวทางการแพทย์ปัจจุบันแล้วซึ่งที่ผ่านมาก็มีงานวิจัยที่รองรับประสิทธิภาพเหล่านี้ เช่นการรักษาโควิด สิบเก้า ด้วยฟ้าทลายโจรและการรักษาโรคนิ่วขนาดเล็กในไตด้วยหญ้าหนวดแมว
แผนปัจจุบันเนี่ยถึงแม้เราจะรักษาโรคจากสาเหตุด้วยเนี่ยตอนหลังเนี่ยเราก็จะมีการเปิดใจว่าเอาละนอกจากเรารักษาโรคที่คนไข้เป็นด้วยสาเหตุมาแล้วเนี่ยนะเราใช้กระบวนการการฟื้นฟูร่างกายร่วมด้วยโดยการใช้หลักแผนไทยหรือแผนจีนก็ได้ทำให้หยินหยางก็สมดุลทำให้ร่างกายเขาว่าอบอุ่นขึ้นงั้นก็แผนปัจจุบันก็ใช้แผนโบราณร่วมด้วยแผนโบราณเขาก็พยายามจะใช้แนวความคิดของแผนปัจจุบันเนี่ยเอามาร่วมด้วย
อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเปิดเผยว่าปัจจุบันผลการศึกษาและวิจัยทำให้แพทย์แผนไทยเริ่มเป็นที่ยอมรับของการรักษาในแพทย์แผนปัจจุบันมากขึ้นเช่นการใช้ขมิ้นรักษาโรคกระเพาะจากคุณสมบัติที่เหมือนกับยาโอมิพราโซลขณะเดียวกันหัตถการทางการแพทย์แผนไทยก็เข้ามามีส่วนช่วยฟื้นฟูร่างกายแต่ก็ยังอยู่ในสัดส่วนที่น้อยทางกรมก็มีแผนผลักดันให้การแพทย์แผนไทยเป็นที่นิยมมากขึ้นด้วยการระบุรายละเอียดของกลุ่มโรคที่สามารถใช้แนวทางนี้รักษาให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นอีกทางเลือกของผู้ป่วยและแพทย์
วันนี้เราอยากยกระดับแพทย์แผนไทยให้เป็นเฉพาะทางด้านหนึ่งก็คือหมายความว่ามีกลุ่มโรคที่เราจะดูแลได้แล้วบอกให้คุณหมอในแผนปัจจุบันให้ประชาชนทั่วไปทราบแล้วก็ถ้ามีอาการเหล่านี้มาหาเราเลยเพราะตอนแรกเราพูดถึงแพทย์แผนไทยเราไม่ได้บอกว่ากลุ่มโรคใดเขาก็ไม่รู้ว่าจะมาหาเมื่อไหร่ซึ่งนี้เป็นแผนที่ทางกรมกำลังพยายามดำเนินการให้กับทั้งในระบบบริการให้คุณหมอมั่นใจวันนี้ถ้าสำรวจจากสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยบอกว่าคนใช้ศาสตร์แพทย์แผนไทยในการดูแลสุขภาพตนเองได้เพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
แพทย์จากทุกศาสตร์ย้ำเหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วการดูแลรักษาสุขภาพคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่หากเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆไม่ว่าจะธรรมดาหรือร้ายแรงก็ควรได้รับการวินิจฉัยและรักษาอย่างถูกวิธีก่อนส่วนละครหมอหลวงก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วบอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาดเพราะในทุกๆตอนจะมีการสอดแทรกองค์ความรู้และวิธีการรักษาที่น่าสนใจในศาสตร์ของแพทย์แผนไทยอีกหลายวิธีธีรุต นิมโลธรรมข่าวสามมิติรายงาน
รอดสิรอด รักษาไปตามลำดับขั้น